พี่จะกระบุมในฐานะที่พี่เป็นดาราที่มีผู้ติดตามเยอะแยะมากมายสถานการณ์ที่แม่สายเชียงรายนี้พี่ว่ามันน่ากลัวอย่างที่คิดไหมไม่นะครับผมมีความรู้สึกว่าการที่ให้ปลอดภัยคือการที่ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ไปหลีกเลี่ยงนะครับพื้นที่เสี่ยงพื้นที่เสี่ยงเนาะการสัมผัสหรือการอะไรก็แล้วแต่มันถ้าคุณเซฟตัวเองดีมันก็ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเพราะฉะนั้น ปลอดภัยครับมาเที่ยวที่นี่ปลอดภัยไม่ต้องกลัวครับครับมันกลัวต้องมีน้ำนะร้อเล่นร้อเล่นร้ <c oughs> อเล่นอันนี่แบบนี้สวัสดีพี่จั๊กระบุ๋มนะครับอย่างเป็นทางการสวัสดีมากครับพี่จั๊กระบุ๋มในฐานะที่พี่ เป็นดาราที่มีผู้ติดตามเยอะแยะมากมายสถานการณ์ที่แม่สายเชียงรายนี้พี่ว่ามันน่ากลัวอย่างที่คิดไหมไม่นะครับผมมีความรู้สึกว่าการที่ให้ปลอดภัยคือการที่ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ไปหลีกเลี่ยงนะครับพื้นที่เสี่ยงื้นที่เสี่ยงเนาะการสัมผัสหรือการอะไรก็แล้วแต่มันถ้าคุณเซฟตัวเองดีมันก็ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดใช่พื้นที่เสี่ยงเขาก็มีระบุเอาไว้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ไป อยู่ในจุดนั้นหรือเราหลีกเลี่ยงหรือเราไม่ไปสัมผัสกับเรื่องที่มันดูแล้วมันจะไม่ปลอดภัยครับผมเที่ยวสนุกครับอย่าไปซีเรียสหรืออย่าไปฟิกตัวเองว่าุมันน่ากลัวความน่ากลัวมันอยู่ที่วินัยของคุณเองนั่นแหละครับถ้าคุณมีวินัยก็ไม่น่ากลัวแต่ถ้าคุณไม่มีวินัยเที่ยวที่ไหนก็น่ากลัวครับผมเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยผ้ามีนะครับหายีหรือขึ้นมาบนดอยนะครับ แบบนี้ที่เชียงรายปลอดภัยครับเนาะปลอดภัยเพราะเราไม่ได้ไปสถานที่ที่มันสุ่มเสี่ยงแลพี่เนาะใช่ครับเรามาเองที่ท่องเที่ยวที่แบบว่าส่วนมากคนที่มาสถานที่แบบนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปที่แบบนั้นอยู่แล้วเนาะแล้วก็มาตรการการควบคุมนะครับของทางหน่วยงานเนี่ยเขาก็มีการควบคุมอย่างเข้มงวดอยู่แล้วจะสังเกตว่าเวลาขึ้นดอยเนี่ยเกือบสิบด่านนะครับใช่ใช่นะครับซึ่งเขาก็มีมาตรการในการควบคุม ที่ดีพอสมควรมากๆมีชรบรอมีเจ้าหน้าที่ที่คอยลาดตระเวนตามแนวตะเข็บชายแดนต่างๆเพื่อป้องกันคนที่เขาจะลักลอบหนีเข้ามาแล้วก็ที่สําคัญที่สุดก็คือป้องกันการแพร่เชื้อนะครับนะฮะจากคนอื่นแล้วก็สู่คนที่อยู่ในพื้นที่ด้วยเพราะฉะนั้นปลอดภัยครับมาเที่ยวที่นี่ปลอดภัยไม่ต้องกลัวครับ ต้องมีน้ำนะรอนเล่นร้อเล่นร้อเล่นนี้แปบอันนี้นอวันนี้พอดีพี่เป้แนะนําพอดีเลยมาอันนี้คือพี่มาจะมานี่นี่คือนานไหมพี่เนือ่าผมจะมาอยู่ที่นี่ประมาณ4ี่วันเพื่ออย่างที่บอกว่าจะมากําหนดนะครับจุดแลนด์มาร์กใหม่ของอำเภอแม่สายครับซึ่งต่อไปจะมีสวนดอกไม้นะครับเ <apologized> มื่อคืนก็เพิ่งการาผ่านการตั้งชื่อนะครับผมชื่ออะไรนะครับผมชื่อ แก้วมรกตครับแก้วมรกตฟาร์มครับเป็นนางนอนแอดนางนอนนะครับจะเห็นวิวเขานางนอนแล้วก็จะมีสวนดอกไม้นะครับและที่หน้าก็จะเป็นศูนย์การเรียนรู้โค้งหนองนานะครับเกี่ยวกับเกษตรทฤษฎีใหม่ด้วยโอ้ฟังแล้วน่าสนใจมากมีลำธารซึ่งเป็นบูรากูลนะครับน้ำสีฟ้าธรรมชาติมากๆบรรยากาศดีเลยแหะครับผมฟังพี่จ้ากระปุ่มแล้วน่าสนใจมากเลยนะถือว่าถ้าแลนด์มาร์คนี้เกิดขึ้นมานี่คือต้องเชิญทุกคนมา เที่เนาะแล้วก็จะมีร้านกาแฟแบบโลโก้หน่อยแต่ว่าบรรยากาศแบบแต่งแบบเหมือนแบบชาวบ้านชาวบ้านแต่ว่ารสชาติของเครื่องดื่มต่างๆเนี่ยไม่ต้องกลัวเพราะการันตีได้ว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาไปเรียนบาร์เดนเดอร์ไปเรียนบาริสต้ามาอ๋อเหมือนที่พี่เป้แนะนำมานะอ่าเขาก็จะมีความละเอียดเรื่องการที่จะรังสรรค์เครื่องดื่มให้กับลูกค้าที่ไปนั่งเพราะฉะนั้นแล้วที่เนี้ยถือว่าจะเป็นจุดแลนด์มาร์กใหม่ครับนะครับในอำเภอม่สายอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจเลยล่ะ นะครับผมแนะนําแนะนําครับอันนี้คือพี่จักรบุ๋มเป็นคนก่อตั้งด้วยไหมอ่าช่วยกันครับอ๋อช่วยกันช่วยกันทั้งพี่เป้ทั้งตัวเจ้าของที่เองก็คือพี่แก้วก็เป็นประธานประธานประธานกลุ่มนะครับท่องเที่ยวของของผาหมีด้วยที่เป็นลูกสาวของคนที่จุงม้าให้ในหลวงราชการที่9นะครับขึ้นมาตอนที่มาที่ดอนี่ผาหมีาเจนใช่ไหมใช่ใช่เป็นลูกสาวที่แบบว่าคุณพ่อเขาอยู่บนธนบัตร นะฮะบาแบงค์ในในรุ่นของรัชกาลที่เก้านะก็คือเนี่ยมีประวัติสตอรี่ของผาหมีอยู่แล้วนะครับ<อ>เพราะฉะนั้นมาเที่ยวที่ผาหมีหรือดอยต่างๆของอำเภอแม่าสายเนี่ยที่นี่มีสตอรี่ทุกดอยเลยใช่ใช่มีสตอรี่ต้องขอบคุณพี่จักรบุ๋มมากนะครับ,เ,รบเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เลยนะครับอย่างที่พี่จักรบุ๋มบอกครับก็จะมีการสร้างแลนด์มาร์คใหม่ขึ้นมาที่นั่งหอไหลไม่ใช่เลยครับหนาวนะครับไม่แอซนะครับใช่โอ้โหอากาศเย็นเนาะอากาศเย็นมากเลยอากาศเย็นครับ แล้วก็ขอบคุณพี่เป้ด้วยนะครับโอ้โหขอบคุณมากขอบคุณพี่จักบุ๋มแล้วก็ทีมงานครับแล้วครับผมแล้วเจอกันนะตามที่พี่จกรบใหมแลนด์มาร์กใหม่ที่แก้วมรกตฟาร์มแก้วมรกตฟาร์มฟังแล้วน่าจนใจแน่นอนครับผมก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางสื่อไปรีนะวนะได้ครับพี่จะแนะนําเพื่อนๆนะครับให้มาเที่ยวแล้วผมเองก็จะไปใช้บริการด้วยถ้าเดนนี้เปิดเกิดขึ้นเมื่อไหร่เมื่อไหร่พี่ ประมาณต้นต้นกุมภาต้นต้นกุมภาโอ้เป็นช่วงที่กําลังน่ามาเที่ยวเลยนะใช่ใช่ตอนนี้กาลังปลูกดอกไม้นะดอกไม้ก็จะบานแล้วก็สวยประมาณช่วงนั้นเลยครับผมนะครับเป็นทุ่งดอกไม้สวยๆเลยเป็นแลนด์มาร์ใหม่ของอำเภอแม่สายครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมขอบคุณมากครับ